แล้วถ้ามาดูโครงสร้างรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมันอยู่ได้ด้วยผลประโยชน์ หลายคนมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าได้รับการต่อรองว่าคดีปปชคดีที่มีจะเคลียร์ให้ ลองนึกภาพว่าถ้าเกิดปปชบอกว่าพวกเขาไม่ผิดแล้วเนี่ย คุณคิดว่าเขาจะยอมให้ขี่คอเขาต่อเหรอครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
สิบเอ็ดเสียงที่ได้มาตรงเนี้ยได้มาเพราะวิธีนับคะแนนที่พิสดาร ได้ตอนแรกที่นับคะแนนต่อรองกันว่าเออถ้าเกิดให้คุณได้เป็นสสมาหนุนประยุทธ์นะ ทุกคนก็โอเคหมด
อืม
เป็นผมผมก็โอเคอะ
ครับ
แต่วันนี้ผมหนุนเรียบร้อยแล้วนะ
อืม
พรรคชาติพัฒนาสามเสียงได้เป็นรัฐมนตรีเสียงหนึ่งไอ้ได้เป็นรัฐมนตรีหนึ่งตำแหน่ง
อืม
พวกเขาบอกเฮ้ยพวกผมตั้งสิบเอ็ดคนเนี่ย
ครับ
ผมไม่เห็นได้อะไรเลยขอสักสองตำแหน่งได้ไหมผมไปแบ่งกันคนละหกเดือนอาจจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ไม่ให้เกิดเขาเกิดเขาสวิงอ่ะเกิดเขาสวิตออกมาเกิดอะไรขึ้นรัฐบาลก็พัง
อืม
นะฮะทั้งหมดเนี่ยมันคือปัจจัยที่ทำให้รัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ เสียงที่เกินครึ่งมาอยู่สี่เสียงเนี่ยนะครับสองร้อยห้าสิบสี่บวกสองร้อยสี่สิบหกเนี่ย โดยสภาพมันก็บริหารไม่ได้แล้ว
แต่มันมีโผล่ต้องใช้คำว่าโผล่ขึ้นมาประเด็นหนึ่งนะครับจากสารของพลเอกประยุทธ์นะครับที่พูดถึงกรณีการ จัดตั้งรัฐบาลหรือว่าแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีที่ไม่ลงตัวโดยเป็นการสื่อสารในลักษณะของการขอโทษประชาชนแล้วก็มีการระบุขึ้นมาตอนหนึ่งนะครับว่าการบริหารบุคลากรเป็นเรื่องยากที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยพึงพอใจแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือทำอย่างไรประชาชนจะมีความเชื่อมั่นในรัฐบาลและทุกพรรคการเมืองทั้งฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านให้มากที่สุดโดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกอย่างจะเดินหน้าต่อไปเพื่อตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในฐานะรัฐบาลของคนไทยทั้งประเทศซึ่งจะถือเป็นการเริ่มต้นปฏิรูปการเมืองของรัฐบาลและก็พรรคร่วมรัฐบาลเพื่อมิให้การดำเนินการทางการเมืองกลับไปเป็นปัญหาเช่นเดิมจนต้องเกิดการแก้ไขปัญหาแบบเดิมๆที่ทุกคนไม่ต้องการขึ้นมาอีกนะครับการพูดถึงการแก้ไขปัญหาแบบเดิมๆที่พลเอกประยุทธ์พูดนี้ก็ถูกนำไปตีความว่าเอ๊ะมันหมายถึงการรัฐประหารหรือไม่จนมีการออกมาเรียกร้องออกมาขย่มรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยซ้ำเข้าไปอีกและกำลังพูดถึงประเด็นที่จะนำไปสู่การถอดถอนตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปเออประเด็นตรงนี้เนี่ยคุณวัฒนาว่ายังไงครับ
ก็คุณประยุทธ์เพิ่งออกมาแก้ตัว นะฮะผมไม่อยากใช้คำว่าแถนะฮะบอกว่าไม่ต้องการเห็นแก้แก้ปัญหาแบบ
ครับ
คนเดินขบวนออกมาอะไรเงี้ย
อืม
นะฮะ ถามว่าวันนั้นคุณประยุทธ์เดินขบวนหรือคุณประยุทธ์ยึดอำนาจ
อืม
ถ้าแก้ปัญหาแบบเดิมก็คือคุณประยุทธ์แก้โดยวิธียึดอำนาจไม่ใช่แก้โดยเดินขบวนคุณประยุทธ์ไม่ได้ไม่ได้มาร่วมเดินขบวน
ไม่ได้ อืม
เพราะฉะนั้นมานั่งแถบอกว่าที่ผมหมายถึงว่าแบบเดิมคือคนออกมาเต็มถนน คืออย่าแถ คือนี่นี่คือนิสัยคุณประยุทธ์ถึงเวลาก็หนี
ครับ
นะฮะเป็นพลเอกซะเปล่า คือคืออย่างนี้นะครับ
คือตีความไปอย่างอื่นไม่ได้ถ้าพลเอกประยุทธ์พูดแบบว่าแก้ไขปัญหาแบบเดิมๆก็คือยึดอำนาจแน่นอน
ก็คุณคุณแก้แบบไหนมาล่ะ
อืม
ก็คุณยึดอำนาจมาไม่ใช่เหรอ
ครับ
สิ่งที่พรรคเพื่อไทยกำลังจะติดตาม ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ที่รัก กรุณาดำเนินคดี
ครับ
นะครับ ถ้าจำได้ครบรอบสี่ปีรัฐประหารพวกผมแถลงข่าว คุณอ้างว่าผมกระทำการเป็นภัยต่อความมั่นคงดำเนินคดีพวกผมนั้นพวกผมแถลงข่าวนะครับ
อืม
มาตราหนึ่งร้อยสิบหกก็ดำเนินคดีแต่การที่พลเอกประยุทธ์มาพูดแบบนี้เนี่ย
อืม
พฤติกรรมมันคือการข่มขู่ว่าจะยึดอำนาจ ผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสาม
อืม
หรือไม่งั้นก็ทำให้เกิดประชาชนปั่นป่วนละมาตราหนึ่งร้อยสิบหก
อืม
จะยังไงก็แล้วแต่พนักงานสอบสวนต้องรับคดีนี้ขึ้นมาสอบสวน แล้วถ้าสอบสวนแล้วเห็นว่าไม่ผิดก็สั่งไม่ฟ้อง
อืม
แต่จะนั่งเฉยนั่งกอดอกดูไม่สนใจไม่ได้โดนหนึ่งห้าเจ็ดแน่อย่าว่าผมไม่เตือนนะครับ
อืมยังไงครับคุณวัฒนาจะไป
และ ก็ถ้าคุณไม่ทำวันนี้เนี่ยคุณประยุทธ์อาจจะใหญ่โตช่วยคุณได้
แจ้งดำเนินคดี
คดีนี้อายุความมันสิบห้าปีนะฮะ
ครับ
อายุความสิบห้าปีเพราะนั้นถ้าคุณไม่ทำวันนี้เนี่ยเดี๋ยว
อืม
บ้านเมืองมันเปลี่ยนขั้วอำนาจเมื่อไหร่ก็โดนแล้วอย่ามาว่ากันนะฮะ
อืมตำรวจต้องลงมาสอบจากคำพูดนี้
ต้องลงมาดำเนินคดีแล้วคุณยุกินคือเรื่องโดยเฉพาะการขู่ว่าจะปฏิวัติเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องของกฎหมายอาญาแผ่นดินมันไม่ต้องการมีผู้เสียหายนะฮะ
ครับ
คุณต้องมาดำเนินคดีเรื่องนี้
อืมและเห็นเห็นพรรคเพื่อไทยบอกว่าจะไปดำเนินการถอดถอนด้วยจากเรื่องนี้
ก็ควรจะ ก็ควรจะนะฮะเพราะว่าพฤติกรรมของคุณประยุทธ์เนี่ยมันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อืม
คุณแก้ปัญหาในบ้านคุณไม่ได้มันตีกันทะเลาะแย่งชามข้าวกันมาเกี่ยวอะไรประชาชนล่ะคุณก็ไปแก้ปัญหาดิ คุณออกสารมาขอโทษประชาชนแต่มาขู่ประชาชน
อืม
นะฮะเอาไปตีความที่ไหนนักอักษรศาสตร์ที่ไหนในโลกก็ตีความว่าคุณกำลังข่มขู่ประชาชน
ครับ อืม
ถูกไหมครับ
ครับพลเอกประยุทธ์บอกว่าเนี่ยปัญหาของประเทศตอนนี้เนี่ยคือมันจะทำยังไงให้เกิดความเชื่อมั่นทั้งทุกพรรคการเมืองทั้งฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยพูดถึงฝ่ายค้านด้วย
ก็ ก็มันเริ่มจากคุณประยุทธ์ยึดอำนาจแล้วก็มาสร้างกติกาวิธีการสืบทอดอำนาจแล้วจะไป คุณเริ่มต้นด้วยวิธีการเลวแล้วมันจะไปดีได้ยังไง
อืม
ถูกไหมครับคุณตั้งสวสองร้อยห้าสิบคนมาหนุนคุณ นะบอกไม่รู้เรื่องวันนี้ประชาชนอยากจะรู้กระบวนการสรรหา คุณก็ไม่เปิดเผยให้รู้แต่แผนปฏิรูปบอกว่าทุกคนต้องเข้าถึงซึ่งข้อมูลบอกมัน
ครับ
นะสิ่งที่คุณประยุทธ์มาพูดขอโทษประชาชนอยากจะทำนู่นทำนี่ให้ดีก็แต่สิ่งที่คุณประยุทธ์ทำมาอะไรตั้งแต่เรื่องของการตั้งพรรคการเมือง
อืม
คุณยอมให้พรรคการเมืองหนึ่งตั้งชื่อโดยเอาชื่อของโครงการรัฐบาลที่ใช้เงินประชาชนไปตั้งเนี่ย นี่มันก็แย่แล้ว
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
เสร็จแล้ว การได้มาซึ่งสสของพรรคนั้นเนี่ยที่เขาเรียกว่าโปรย้ายค่ายอ่ะ เห็นไหมฮะ คนหนึ่งเนี่ยนะ ตำรวจปล่อยขาดอายุความมาดื้อๆบอกจับไม่ได้มันขึ้นเวทีปราศัยเห็นเห็นอยู่อะ
อ๋อหมายถึงคุณสุพร
ผมผมไม่ทราบใครนะฮะ แต่เรื่องของแต่คนอื่นเช่นคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศคุณจะไปตามจับให้ได้ผมก็ไม่ได้พูดว่าคุณทักษิณเป็นฝ่ายถูกผมเปรียบเทียบให้เห็น
ครับ
ว่าเคสของสสนครราชสีอดีตสสนครราชสีมานั่นน่ะ เขาปราศัยเขาหาเสียงอยู่ คุณตามจับไม่ได้
อืม
มันคุณตอบประชาชนไม่ได้